คุยกับนักวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าสัปดาห์หน้าแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุยกันกับคุณทรงกลดวงชัยนะครับจากบล.กรุงศรีอยู่ในสายคุยกันกับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฉลิมพรครับ
ครับสัปดาห์นี้นี่โอ้โหห่อเหี่ยวเหลือเกินนะครับสำหรับนักลงทุนชาวไทยนะครับสัปดาห์หน้าเรามองยังไงบ้างครับ
ครับ สัปดาห์หน้าผมยังมองว่าตลาดน่าจะยังซบเซาต่อเนื่องนะเพราะว่าตลาดเปิดทำการแค่3วัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ก็คงจะชะลอ
ครับ
การลงทุนนะครับส่วนหนึ่งก็คือไปเที่ยว
ดีแล้วฮะ ปิดกันไปก่อนก็ได้
อีกส่วนหนึ่งก็คือ <laughs> ส่วนหนึ่งก็รอผลประชุมเฟดนะครับในอีกสัปดาห์ถัดไปนะครับ
<laughs> ครับผม เออ
ผมคิดว่าโดยเนื้อปัจจัย เด่นๆจริงๆแล้วเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ฮะ
อาจจะมีแค่ในส่วนของ ตัวเลขคืนนี้ที่จะมีผลกับ ตัวเลข ดัชนีหรือว่าตลาดหุ้นสัปดาห์หน้ามากกว่าคือตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
คืนนี้
ครับ
นะครับแล้วก็โอเปกด้วยนะครับซึ่งนั้นเนี่ยคงจะมีผลโดยเฉพาะเรื่องของ non farm payroll เนี่ยถ้าออกมา เกิน 200,000 นี่นะครับผม 200,000 ตำแหน่งเนี่ยผมคิดว่าอันนี้น่าจะมีตลาดแล้วก็คงจะเป็นการ
อืม
confirm ไปที่ การตัดสินใจการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะครับ
ครับ ช่วงนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างพยายามอดทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนไหมครับเพราะบางคนติดดอยกันเยอะมากแนะนำหน่อยฮะ
ครับผมสำหรับตลาดช่วงนี้ต้องบอกว่าผันผวนหนักนะครับ
ครับ
คนนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้เยอะเนี่ยพอจะเล่นเก็งกำไรได้ในยามที่ตลาดลงแรงๆนะครับแล้วก็ซื้อเล่นเด้งบ้างนะครับในหุ้นที่อาจจะเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
defensive หน่อยอย่างเช่นพวกกลุ่มโรงพยาบาลหรือว่ากลุ่มที่
ครับ
อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจมากนักที่มีลักษณะเฉพาะตัวอย่างพวก
ครับ
EPG หรือว่าหุ้นที่
เออ
กลุ่มท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ซึ่งมันพอจะเห็นเขียวบ้างนะครับเห็นมันสีเขียวหรือว่าหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาจดทะเบียนตลาดทรัพย์หุ้น
เออ ครับ
IPO ที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่า
อืม ก็กลับไปเล่นกันเยอะวันนี้คึกคักมาก
ใช่ใช่คือค่อนข้างคือการหุ้นเล่นหุ้นระยะสั้นกลุ่มพวกนี้ผมคิดว่าพอจะมีแกลบให้ทำกำไรได้ในระยะสั้นๆนะครับ
ครับ
ส่วนระยะกลางระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า รอดีกว่า รอ ผลประชุมเฟด
อ่าฮะ
ดีกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่าตลาดในช่วงสัปดาห์หน้าสมมติมันลงมาแรงๆเนี่ยผมก็คิดว่า
ครับ
ซื้อลงทุนได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยลบที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยงานคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมองเป็นอย่างนั้นไปหมดแล้วนะครับแม้กระทั่ง
อืม
ECB จริงๆวันนี้เนี่ยเรื่องของการที่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไม่ได้ใจนะครับ
ครับ อ่าฮะ
คืออาจจะออกน้อยไปหน่อยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดผิดหวังจริงมันก็ไม่ได้กระทบกับบ้านเราในแง่ของ fundamental นะในแง่ของ flow แต่ว่ามันกระทบในเชิงจิตวิทยาเพราะว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกลงกันหมดเลยทุก
ครับผมครับผม ใช่ฮะ
เกือบทั่วโลกก็ได้นะครับบ้านเราก็ต้องลงตามเป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าบ้านเรา
ครับ อืม
ลงมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้การปรับลดลงต่อเนื่องในรอบนี้ถือว่าเป็นการลดลงต่อเนื่อง 7-8 วันติดต่อกันเลยนะครับในรอบปีเนี่ย
อืม ครับ
เราเห็นแค่6วันนะที่ลงมาต่อเนื่องอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเห็น
ครับ
7-8 วันติดต่อกัน
นั่นน่ะสิครับ
อันนี้อาจจะดูทำให้หนักหนาสาหัสไปหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่าด้วยบรรยากาศในสัปดาห์หน้าผมคิดว่ามันน่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยคนก็พักผ่อนมาระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยไม่ได้อยู่ใน สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังก็คาดหวังกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าตลาดรับรู้ไปแล้วแล้วก็สะท้อนไปเยอะมากแล้วในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในแต่ละครั้งถ้ามองย้อนไปในอดีตเนี่ยอาจจะดูเป็นปัจจัยลบในระยะสั้นเพราะว่าในช่วงต้นๆเนี่ยของการปรับขึ้นเนี่ยมันจะกระทบแน่นอนมันเรื่องของโฟลนะครับคนก็หวาดกลัวกันตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็มันเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบ9ปีนะครับซึ่งถือว่ามันนานมาก
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อือฮึ
นะครับมันไม่เคยปรากฏมาก่อนเหมือนกันในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งเหมือนคนอาจจะเกรงกลัวแต่ผมคิดว่าตลาดโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะครบแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของพื้นฐานเศรษฐกิจอเมริกาดีอย่างยุโรปไม่ออก
ครับ
QE ก็แสดงว่าไม่ออก QE เพิ่มก็แสดงว่าเศรษฐกิจยุโรปยังดีอยู่
ครับ
ไม่ได้แย่งั้น fundamental ยังไม่ได้แย่
อืมอืม
นะครับอันนี้ผมก็ยัง confirm ไว้อยู่ว่า fundamental ยังไม่แย่เนี่ยจังหวะการลงจริงแล้วเนี่ยคุณก็ต้องหายใจลึกๆหน่อยนะในการซื้อนะครับ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คงเป็นต้องเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ต้องอดทนนิดนึงครับอดทนนิดนึงนะครับ
อืม ครับ ครับ คนที่จะเล่นลุ้นเด้งก็คือหุ้นลงเยอะๆแล้วก็ซื้อลุ้นให้มัน rebound กลับมาเนี่ยมีวิธียังไงครับบางคนคือเห็นหุ้นราคาก็ลงมาเยอะแล้วซื้อแล้วมันยังลงต่ออีกแบบเนี้ยเจอแบบนี้หลายๆรอบนี่ก็เข็ดเหมือนกัน
อันที่หนึ่งคือต้องซื้อหุ้นที่เป็น most active หน่อย
ครับ
most active หน่อยนะครับ
volume ต้องมาอย่างนี้
volume ต้องมา volume ต้องหนานะครับถึงจะเล่นเล่นเล่นเด้งได้แล้วก็
ครับ
พื้นฐานต้องดีจริง
อืม
พื้นฐานต้องดีจริงนะถ้าไม่ใช่ไม่ดีจริงเนี่ยไม่เด้งแน่
ครับ ครับ
อันนั้นไม่เด้งแน่นะครับแล้วอย่างหลายๆตัวเนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสจะเด้งกลับมาอยู่แล้วนะครับ
อืม
แม้กระทั่งกลุ่มพลังงานเองเนี่ยพอลงไปลึกๆมากเกินไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีแรงซื้อกลับมาอยู่ดีเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานก็ลงมาตลอดต่อเนื่องเหมือนกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าแล้วแต่จังหวะมากกว่านะครับ
ครับ
ต้องอาศัยประสบการณ์ของ
อืม
หุ้นแต่ละของการลงทุนของหุ้นแต่ละตัวของนักลงทุนตัวไหนที่เราถนัดเรารู้ว่าถ้ามาถึงราคานี้เนี่ยแล้วเรา
เออ
เคยซื้อมาแล้วหรือว่า
ครับ
มันเคยเด้งมาราคานี้เนี่ย
อ่าฮะ
อันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วย select หุ้นที่เรา
อ่า
ถนัดนะครับเพราะต้องหาสิ่งที่เราถนัดเข้าไปช่วยในการที่จะเลือกหุ้นแล้วก็ timing ในการเข้าซื้อเนี่ยลงมาลึกๆถ้าตลาดไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานอะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายจน
ครับ อืมอืม อืมอืม ครับ
รับไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าอันนั้นก็จะเป็นจังหวะในการเล่นเด้งได้เหมือนกันแล้วก็หุ้นบางตัวที่อย่าง
อืม
CPO ลงมาลึกๆด้วย อาจจะเป็นเรื่องของ
เข้าใจครับ
เรื่อง CG อะไรช่วงนี้นะซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้า fundamental ไม่เปลี่ยนนะครับ
ครับ
ก็พอจะมีจังหวะในการเล่นเด้งได้ด้วยเช่นกัน ก็จะเห็นว่าวันนี้ถ้าใครเล่นก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ่าฮะ
แล้วก็หุ้นใน
อาจจะต้องแบ่งเงินไหมครับคืออย่าเล่นหนักมากเพราะว่าถ้าเล่นสไตล์นี้มันต้องเข้าไวออกไวอยู่แล้ว
ใช่ครับต้องเล่นไม่หนักก็คือพอร์ตส่วนหนึ่งนะครับเป็นที่ต้องเป็นพอร์ตส่วนหนึ่งที่ใช้เก็งกำไรโดยเฉพาะเลย
อ่า มาเก็งกำไรในช่วงที่ภาวะตลาดมันเอากินคำใหญ่ไม่ได้ก็แบบนี้ไปก่อนหรือถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้ก็รอดีกว่าแล้วก็บอกรอก็ได้ถ้าซื้อแล้วมันเสี่ยง
ใช่ ใช่ ใช่ตรงนี้รอได้
ก็รอดีกว่านะครับโอเคได้ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีโอกาสคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ รอได้ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทรงกลดนะครับก็มาแนะนำคือช่วงนี้นักวิเคราะห์ก็เห็นใจแหละครับก็คือเขาก็แนะนำยากนะครับบอกหุ้นตัวไหนไปบอกแล้วมันลงต่อเนี่ยคนก็ไปตำหนิเขาอีกนะครับก็เป็นอาชีพที่ ทำดีทำถูกเนี่ยไม่ค่อยมีใครไปชมเขานะครับเวลาทำผิดนี่ก็มีคนไปตำหนิเขาเนี่ยก็น่าเห็นใจนะครับยิ่งภาวะตลาดแบบนี้ด้วยเนี่ยนักวิเคราะห์ก็แนะนำหุ้นน้อยลงน้อยลงนะครับเพราะกลัวพานักลงทุนไปติดดอยแต่โดยภาพใหญ่ก็คืออยากจะให้ถ้าใครไม่ถนัดที่จะเข้าโจมตีแบบฉาบฉวยแบบนี้จริงๆนะครับก็รอให้ดัชนีมันลงมาแล้วค่อยซื้อแล้วก็ลุ้นกันต่อไปแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับทุกคนก็มองตรงกันคือลุ้นให้เฟดเนี่ย ขึ้นดอกเบี้ยไปซะให้มันจบเรื่องจบราวไปแล้วหลังจากนั้นมาว่ากันอีกทีว่าตลาดจะตอบรับกันอย่างไรนะครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นให้ติดตามกันต่อครับ